ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
เนี่ยนะ
ครับกดนะครับ
อ่า
เรียบร้อยนะครับทันสมัยนิดนึง
ทำสิ่งใด
แล้วก็ประเคนขันน้ำมนต์ท่าน
ได้ happy birthday ทั้งวัน
แล้วนั่งที่เดิมเลยครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคาสัมปทาน สีเลนะเนพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะปริตังพรูทมังคลัง
ทีเประเทจะคาเมตรวนาคหเน เกหวัตุมิเข เต
ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเม ยะขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉา อันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัจจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมพุทเทอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันนเว อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเส ส เตนิตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสลติ
โอมกาเตตัสสะตัสสะวะตุ
ทยาสพเพนะโม
กัมมาตา
ปิตุอุปัฏฐานังพุทธทาน
สัสสังฆโหอนา
กุลาจกัมมันตาเอตัมมัง
คลมุตตมัสสนังเน
ปาทัสสะจิกิริยา
เอตัม
มังคลมุต
เอตา
อิสานิกตวานัสสัม
ธรรมปราชิตาสัพ
ปัตตโสติงกาจัน
ติตันเตสังมังคลมุตตมัง
ติยังกิจเวตังอิตวาน รัตนังปเนตัง
เต
นัสสะเจนะสุวรรณ
โหตุขยังวิ
ยังไม่มาพระมาก่อนแต่เจ้าภาพยังไม่มา
เจนะสุวรรณ ปุราณัง นางปเนตังเอเตนะสัจ
เจนะสุวัติ
โห ตุเมตัญจะสัพพโลสังโฆ
ปมานวันตานิสิริสปานิอหิ
เวจิกาสตปฏิโอนโหรัมปนาลวกมา
กรรมตาตยากัน
ขันติสุทันทวิตินาน
จิตวามุนินโตตัม
ปุเสกวิตินาน
จิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
ตุเตภวตุสัม
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนัสตาน
โสติ ภาวันตุเต
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สารีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภ
นิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ประเคนไปเรื่อยๆนะครับเอาเก้ารูปเลยทั้งครอบครัวสาธุได้เหมือนกันนะครับ ขอไปเดี๋ยวผมไปห้องนู้นต่อ
ไม่ต้องหาเอาคนนี้ด้วย
คนนี้ด้วย วันนี้รับคนเดียวเลย
เลยทั้งครอบครัวสาธุได้เหมือนกันนะครับ ขออภัยเดี๋ยวผมไปห้องนู้นต่อ
สาธุก็สำเร็จแล้วล่ะ
วันนี้รักคนเดียวเลย
เรียบร้อยครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติราโสยะถา อิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ อายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง สัพเพ หิยาติปิสา
สาสเนอโรนังสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยา
ติปิ อายุวัตโก
อนวัตโกสิริวัต
ตโกยสวัน
โกภลวัตโก
วานวัตโก ตโกโหตุสัม
ปตา
โทกโรกพยา
เวรา
โสกาสัตจปะจะอายุจะเจวสิน
เทภวันตุ
เตภวตุสัพพมัง
คลัง
รักขันตุสัพพเท
วตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสทาโสติ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพ
มังคลัง
รักขันตุสัพพเท
วตาสัพพธัมมา
นุภาเวนัสตาน
โสเท
ภวันตุเตภวตุสัพ
มังคลังรักขันตุสัพ
พเทวตาสัม
พสังฆานุ
ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มารับน้ำพุทธมนต์เดี๋ยวไปประเคนภัตตาติยา ลุกขึ้นมาทั้งหมดเลย เอาออกไปได้เลยจ้ะ
มังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังขินังปทังขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทังขินังปทังขินานิกัตวานลพันธเต ปทังขิเน
เรียบร้อย
จูจูไปโมทนา
ให้โชคดีสุขีวัน สิ่งประเสริฐได้หวัง
พี่ไป
ใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวย
เอามาช่วยกันเร็ว จับด็อกเตอร์
ให้คนรักมากมีดา ทำสิ่งใด
สองสามสวัสดีฝรั่งค่ะ
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ต้องถวายอะไรหน่อย ก็อันนี้ของว่าจะถวายพระของพระมาได้ ก็ ยังไม่ถึงวันเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะร้องเพลง
เห็นแดงทั้งโต๊ะตัวอาบมาโต๊ะกันหมดเลย